วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราก็มี dealer นะครับ การสัมภาษณ์พิเศษนะครับ ช่วยแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ น้องมดนะคะ ตำแหน่งเซลล์หรือว่าฝ่ายขายนะคะ ประจำ PKK Smart Car ค่ะ
อันนี้เป็นฝ่ายขายหรือเป็นเจ้าของ
เป็นฝ่ายขายค่ะ
เป็นผู้จัดการยังฮะ
ค่ะ เป็นผู้จัดการค่ะ
เป็นผู้จัดการด้วย เพราะว่าไม่พนักงานไม่มีแล้ว
พนักงานไม่มีค่ะ มีคนเดียวค่ะ
โอเค ทีนี้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ สภาพการขายรถ
ก็ จบจองเข้ามาเยอะค่ะ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็เยอะเช่นกันค่ะลูกพี่
ผิดที่ไฟแนนซ์ใช่ไหม
ผิดที่ลูกค้าล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าติดแบ็คลิสต์แล้วไม่บอกนะคะ
อ๋ออ้าว โทษลูกค้าอีกแล้ว
แล้วก็ลูกค้าติดแท็กซิ่งแล้วก็ไม่บอกเช่นกันค่ะ
ในเรื่องแบ็คลิสต์เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องแท็กซิ่งอ่ะเดี๋ยวอยากจะช่วยอธิบายหน่อยว่าเราเจอลูกค้าลักษณะที่ติดแท็กซิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับน้องมดช่วยอธิบาย
ก็แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่มี plan จะออกรถนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปขอสินเชื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมอเตอร์ไซค์หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ เรามาออกรถ
คือพูดง่ายๆอ่ะบางคนก็ มีแผนจะออกรถแหละแต่ว่าพอไปเดินห้างหรืออะไรเงี้ยเขาให้สมัครบัตรอยากได้นู่นได้นี่ก็ไปสมัครอย่าเพิ่งสมัคร
ใช่ค่ะ
อดใจไว้ก่อนกู้รถไว้ก่อนถูกไหมไม่งั้นมันจะเจอปัญหาแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วิธีช่วยหรือว่าแก้ไขได้ไหมมันแท็กซิ่งไปแล้วอะครับเราจะช่วยได้ไหม
ก็สำหรับลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งนะคะ เราก็มี ไฟแนนซ์ที่เขารองรับนะคะ เป็นบางไฟแนนซ์นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ น้องแนะนำว่าอย่าให้มีแท็กซิ่งเลยจะดีกว่านะคะดี
ก็พูดง่ายๆอ่ะป้องกันไว้ดีกว่าแก้พูดง่ายๆครับคือถ้าไปเที่ยวก็ต้องใส่ถุงไม่ใช่
ใช่แล้วค่ะ
เลทก็มา ทีนี้อยากจะฝากอะไรถึงกับ ลูกค้าที่
อย่าง dealer ของน้องนะคะ ก็จะเป็น dealer ที่เกรดพรีเมียมนะคะ หรือว่าเกรด A สำหรับธนาคารหลาย ๆ ธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือสามารถ up ยอดอัพเกรด
ทำกับแบงค์มานานนะครับถึงจะได้เป็นเกรด A แล้วก็เขาเรียกว่ารถเนี่ยต้องผ่านการตรวจสภาพหรือไม่มีปัญหาลูกค้ามาคืนไฟแนนซ์ก็ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
จริงเหรอ
ไปแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรไหม
ก็ ก็อยากจะฝาก
ห้ามโฆษณานะห้ามโฆษณา
<laughs> ก็อยากจะฝากพี่ๆนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะเลือกรถสักคันหนึ่งนะคะ เราต้องเลือกดูรถที่ถูกใจนะคะ แล้วก็มาทดลองขับ เราจะได้รู้ feeling ในการขับของรถนะคะ
พูดง่ายๆเนี่ยถ้าจะจีบคนเนี่ยต้องคบดูก่อนนะอย่าเพิ่งไปแต่งงานใช่ไหม
ว่าช่วงล่าง ใช่แล้วค่ะ รถก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราจะเลือกรถสักคันหนึ่งเราก็ต้องเลือกที่สวยและก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ นอกจากตัวรถที่สวยแล้ว ก็แนะนำลูกค้านะคะ อย่าโกหกนะคะ แล้วก็พูดความจริงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ น้องเซลล์ก็จะได้วางแผนการไม่เสียเวลาด้วย
ก็คือพูดง่ายๆว่าวางแผนได้
ใช่ค่ะ
จบยัง
จบแล้วค่ะ
เออจบแล้วนะโอเคก็ถ้าอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับสินเชื่ออะไรเงี้ยก็ถามทางเซลล์มดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถติดต่อได้ตลอดไหมครับ
ใช่ค่ะสามารถติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะ
25 ชั่วโมงได้ไหม ไม่ได้ไม่ถึง
<laughs> ไม่ได้ค่ะไม่ถึง
โอเคงั้นฝากไว้แค่นี้นะครับโอเค